พัสดุมาอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไป unbox กันดีกว่าว่ารอบนี้จะเป็นอะไรเนาะแสงกำลังดีเลยอะดูดิ ข้างนอกอะ ชาดา วันนี้อยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วนะคะ
My darling, I love you, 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 I love you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Cookie วายฟินคอมมานอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดพัสดุกันอีกแล้วนะคะ เย้ รอบนี้นะคะกี้ก็สั่งพัสดุนะคะมาจาก Double A นะคะ เพราะว่ากี้เนี่ยเริ่มจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะทุกคน กี้ก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเตรียมพวกแบบเครื่องเขียนอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อที่จะแบบโอเคเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปทำงานยังไงสุดท้ายแล้วเครื่องเขียนเนี่ยมันก็ต้องใช้อยู่ดีเนาะเพราะว่ากี้เป็นคนที่แบบถ้าเกิดจะใช้พวก iPad หรือว่าอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในการจดเนี่ยคือกี้รู้สึกว่ากี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่คือกี้เป็นคนที่แบบชอบเขียนชอบระบายสีลงสีอะไรอย่างงี้ให้มันชัดแล้วก็คือจะเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ลายมือสวยเลยนะทุกคนแต่ว่าชอบที่จะเขียนลงในกระดาษมากกว่าการใช้ iPad นะคะครั้งนี้นะคะกี้ก็เลยซื้อเครื่องเขียนนะคะมาจาก Double A นะคะทุกคนซึ่ง Double A ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะเป็นแบบยี่ห้อกระดาษ Double A เนาะซึ่งดังมากๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะมาเปิดกันเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ที่สำคัญในการ unbox นะคะก็จะต้องเป็นกรรไกรนี้นะคะ ค่อยๆเนาะ ค่อยหรือเปล่า ค่อยๆละเมียดในการแกะนะคะทุกคนเย้ มาแววทุกคน หู ดูเหมือนแบบเยอะมากๆเลยนะเนี่ยแล้วดูน่ารักมากๆนะคะซาดา โอ้ my god ทุกคนนี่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 
แบบเยอะมากๆเลยอะทั้งแบบ Post-it ปากกาสีสีคือกี้อะเป็นคนที่ชอบใช้ปากกาสีสีอยู่แล้วเนาะ
การที่เราใช้สีในการเขียนเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบว่าจำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยกี้แต่ว่าคุกกี้เป็นนักบินนะจำเป็นที่จะต้องเขียนนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าคือจริงๆแล้วกี้ก็จำเป็นนะคะเพราะว่า นักบินเนี่ยเขาก็จะมีพวก checklist มีพวก emergency abnormal procedure ที่เราจะต้องจำหรือว่าจริงๆแล้วบาง procedure เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องจำนะคะแต่ว่าเราจะต้องเน้นเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็ทำตาม checklist อันนั้นนะกี้ก็เลยรู้สึกว่ากี้เนี่ยชอบทำอะไรที่มันแบบว่าช่วยจำง่ายๆอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งการที่ใช้ดินสอสีหรือว่าปากกาสีสีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในการช่วยจำอีกแบบหนึ่งนะคะอุ้ยน่ารักมากๆทุกคน Double A Highlighter ตัวนี้คือสำคัญมากๆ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 เลยนะคะจะบอกว่า บางครั้งอ่ะ จะมีแบบผู้โดยสารตัวน้อยอ่ะนึกออกป้าที่เขาจะแบบว่ามีสมุด logbook อะไรมาให้เนี่ยซึ่งกี้ก็เป็นคนที่แบบชอบเขียนอะไรแบบนี้ให้น้องๆอยู่แล้วนะคะซึ่งกี้ก็จะใช้พวกปากกาพวกอย่างเงี้ยแหละในการเขียนพอน้องเปิดดูแบบเฮ้ยมันดูสวยจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะทำให้น้องๆใน flight นั้นก็ happy ไปด้วยนะคะนี่ ห้าสีด้วยกันนะคะทุกคนแล้วก็สีแบบน่ารักมากๆ อันนี้ก็เป็นสมุดที่จริงๆแล้วก็จำเป็นเนาะจะเป็นสมุดที่แบบว่าเปิดขึ้นมาแล้วก็ฉีกได้เลย อันนี้คือกี้ก็ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบโอ้โห ตั้งแต่แบบมัธยมได้อะเออทุกคนเป็นอะไรที่แบบเป็น legend จริงๆนะคะ กระดาษอันนี้แล้วคือจะบอกว่า กระดาษ Double A เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าเนื้อเขาจะเนียนนุ่มนะคะ จะไม่เหมือนกระดาษยี่ห้ออื่นที่แบบมันจะสักๆเนาะกี้จะชอบยี่ห้อนี้มากๆเลยค่ะ Cursive ไม่รู้ยังได้อยู่หรือเปล่า Hello <laughs> พอไปได้อยู่เนาะทุกคน พอไปได้แหละอะแล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนี่ชาดา My Color โทนสีพาสเทลอ่านง่ายสบายตานะคะ หุยน่ารักอ่ะทุกคน ดีงามดีงามดีงาม ฉันจะต้องเอาไปที่เวียดนามด้วยเออทุกคนลืมบอกไปว่าคือกี้ได้สายการบินใหม่แล้วนะที่เวียดนาม แต่ว่ายังขออุบซื้อก่อนว่าเป็นสายการบินอะไรนะคะ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงเมื่อแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ตอนนี้มันเหมือนแบบอยู่ขั้นตอนแบบ process ของเขาอยู่กี้ก็ยังไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากเท่าไหร่นะคะ
มาที่อันต่อไปนะคะ เขาก็จะมีแพ็กเกจอันนี้มาให้ด้วย มีทั้งปากกาแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรกระดาษสมุดฉีกนะคะ เป็น sticky note นี่ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ พร้อมด้วยปากกาอีก
คือเอาจริงๆนะนักบินอ่ะคือจะต้องเขียนเอกสารเหมือนกันนะแม้แม้กระทั่งแบบก่อนก่อนบินตอนเตรียมเครื่องก็ต้องเขียนช่วง take off ไปแล้ว cruise ไปแล้วก็ต้องเขียนกลับลงมา land แล้วดับเครื่องแล้วก็ต้องเขียนนะคะเพราะว่ามันก็เป็นงานที่แบบต้องจดเอกสารน้ำมันจดเวลา
แล้วยิ่งปากกาที่ดีเนี่ยมันจะทำให้การเขียนของเรา smooth ยิ่งขึ้นลายมือออกมาสวยดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่า ดึงออกมาใช่ไหมแล้วเราก็เขียนโน้ตอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างเช่นเขียนคำว่า ปึ้งอย่างนี้เนาะเราก็สามารถแบบว่าลอกมาแล้วก็เอาไปติดได้นะคะอาจจะแบบติดไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนประมาณนั้นนะคะ
ติดโน้ตเอาไว้ที่แบบตู้เย็นก็ได้บอกแฟนว่าเฮ้ยอย่าลืมเก็บผ้าด้วยนะระวังฝนตกนะอย่าลืมล้างรถให้นะทำกับข้าวให้ด้วยนะอะไรประมาณนี้เป็นต้น
อันต่อมานะคะทุกคนหุยอันนี้น่ารักอ่ะ โอ้ my god น่ารักอะเป็นสมุดโน้ตแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยอะทุกคน สมุดโน้ตสีเหลืองนะคะ เขียนว่า happiness นะคะ จะมีแบบว่าตัวล็อกข้างหน้าตรงนี้ให้ด้วยเนาะ เรียบมากๆทุกคนบอกแล้วว่ากระดาษ Double A คือเป็นอะไรที่แบบเรียบเนื้อนุ่มเขียนก็ง่ายนะคะ เลิศเดี๋ยวสมุดโน้ตเล่มนี้นะคะ กี้ก็จะเอาไปที่เวียดนามด้วยนะคะ เพราะว่ากี้ยังต้องใช้จดพวกแบบ ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการบินนะคะ procedure คือจากบริษัทเก่าย้ายมาบริษัทใหม่เนี่ยมันก็จะมี procedure บางอย่างที่ไม่เหมือนกันเนาะกี้ก็ต้องไปจำใหม่
เช่นบางครั้งการแบบว่าประกาศผู้โดยสารอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยก็เดี๋ยวกี้เอาไปด้วยนะคะ
อันต่อมานะคะก็เป็นสติกเกอร์นะคะจะบอกว่าน่ารักมากๆทุกคนสติกเกอร์นี่นี่สติกเกอร์คือกี้อ่ะเป็นแบบ
จอมแปะสติกเกอร์เลยนะคะโดยเฉพาะอย่างที่กี้บอกไปเวลากี้บินอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็จะมีน้องๆที่แบบเขาเป็นผู้โดยสารใน flight น้องๆตัวเล็กๆซึ่งเขาจะมี logbook ใช่ไหมเขาก็จะชอบแบบเอา logbook มาให้นักบินเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว กี้ก็จะชอบแบบติดสติกเกอร์ให้เขาเพราะกี้รู้สึกว่าการที่ติดสติกเกอร์ให้เขาแล้วพอเขาแบบเอาไปเปิดเนี่ยเขาจะรู้สึกมีความสุขแล้วคือเด็กอะเหมือนตอนเราแบบนั่งเครื่องบินตอนเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วแบบนักบินเขาติดสติกเกอร์ให้หรือว่าได้สมุดสติกเกอร์มันติดติดติดเล่นอย่างเงี้ย
น่ารักมากๆ เดี๋ยวนี้กี้ก็จะเอาไปที่เวียดนามด้วยนะคะ อันต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ ทุกคนมีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ น่ารักมากๆเลย นี่ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือหรือว่าเป็นที่คั่นหน้ากระดาษก็ได้เนาะ
เดี๋ยวกี้จะเอาให้หนึ่งดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยชอบอ่านหนังสือมากๆแล้วก็เวลาที่นางอ่านหนังสือแล้วนางคั่นหนังสืออะนางจะชอบพับเอาซึ่งมันจะทำให้หนังสือแบบยับยุยี่แล้วก็ทำให้หนังสือดูไม่เป็นระเบียบเนาะเดี๋ยวกี้จะเอาน้องที่คั่นหนังสือให้หนึ่งแล้วกันเนาะ
นางจะได้คิดถึงกี้ด้วยเวลาที่กี้ไม่อยู่บ้าน อันต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็น planner นะคะ ได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้มาทั้งหมด สี่ แผ่นด้วยกันนะคะ หน้าตาน้องเป็นแบบนี้เนาะ คล้ายๆแบบเป็นโปสเตอร์อย่างนี้เลยทุกคน สีก็น่ารักมากๆ กระดาษก็ลื่นมากๆเลยทุกคน แต่กี้คิดว่าน่าจะต้องใช้ปากกาที่แบบว่าเป็น permanent เขียนเข้าไปนะคะ สติกเกอร์ก็เอามาติดได้เช่นกันนะคะ มาที่สองสิ่งสุดท้ายนะคะที่ได้มาจ้าดา นั่นก็คือ Double A Care นะคะ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Hygienic Hand Shield Sanitizer Spray นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Pure Water Wipes นะคะ จาก Double A เหมือนกันนะคะทุกคน ดีมากๆเลยอ่ะ ชอบมากๆเลยอ่ะ คิดว่าอันนี้น่าจะใช้หมดภายในประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้กี้ก็เดี๋ยวว่าจะพกไปไหนมาไหนด้วยเนาะ ก็ฉีดเข้าไป อันนี้คือใช้ง่ายมากๆ ตอนนี้นะคะ Double A เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด มหกรรมช็อปมัน Unlimit ด้วยนะคะ ลดกระหน่ำแบบช็อปไม่อั้นกันเลยทีเดียวค่ะ สินค้าเครื่องเขียนราคาพิเศษเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะทุกคน ส่งฟรีทั้งเว็บเมื่อช็อปครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทด้วย ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เมื่อช็อปครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมใส่โค้ดได้อีกนะ ดี ไอ เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ลดเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เมื่อช็อปครบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงแค่ใส่โค้ด ดี ไอ เอส หนึ่ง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  ลงไปนะคะ แล้วก็พิเศษมากกว่านั้นอีกค่ะ ได้รับฟรีนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ Double A Care ขนาด เจ็ดสิบ มิลลิลิตรนะคะ เมื่อช็อปครบ ห้าร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า พฤศจิกายนศกนี้เลยนะคะ สามารถเข้าไปช็อปกันได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลยู เอ เดลิเวอรี่ ดอท คอม นะคะทุกคน และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทุกคนวันนี้กี้มีโค้ดส่งฟรีมาแจกด้วยค่ะ เพียงแค่ใส่โค้ดคุกกี้สิบเอ็ด ลงไปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ฟรีค่า Delivery ไปเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวกี้จะใส่ไว้ใน description ข้างล่างนะคะ ยังไงวันนี้ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ Cookie Wifey Command ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย